Audio Jungle.
สวัสดีครับ ผมนายอนุภาพศรีสุวรรณ พี่เลี้ยงเด็กพิการ ประจำหน่วยบริการอำเภอบ้านแพง ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดนครพนม เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า จึงทำให้การเรียนการสอนไม่เป็นไปตามปกติ วันนี้ผมนายอนุภาพศรีสุวรรณ พี่เลี้ยงเด็กพิการอำเภอบ้านแพง จึงจะมาสอน และบันทึกวิดีโอเพื่อที่จะให้นักเรียนไว้ใช้เรียนและเรียนผ่านระบบออนไลน์ ซึ่งวันนี้กับผมจะมาสอนในทักษะการใช้ชีวิตประจำวัน ในการช่วยเหลือตัวเองเรื่องการใช้ช้อนส้อมและช้อนสั้น ซึ่งอุปกรณ์ที่ผมจะใช้วันนี้ก็คือ จานสองใบ แล้วก็ช้อนส้อมหนึ่งคู่ กับช้อนสั้นหนึ่งด้าม ซึ่งวันนี้ขนมที่ใช้เป็นขนมช็อกโกแลตเพื่อที่จะให้ตัวเด็กที่ชื่นชอบในตัวขนมเป็นแรงจูงใจในการที่อยากทำกิจกรรมที่เราได้วางไว้ ซึ่งถ้าผู้ปกครองมีขนมอย่างอื่นก็สามารถใช้ได้นะครับผม ส่วนจานตอนนี้อาจจะเป็นจานกระเบื้อง แต่ถ้าทางผู้ปกครองมีจานพลาสติกเพื่อป้องกันการแตก หรือทำให้วัสดุนั้นเสียหาย ก็สามารถนำจานที่เป็นพลาสติก หรือเมลามีนมาใช้ได้นะครับผม ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เราจะเรียนด้วยการใช้ช้อนสั้นก่อนนะครับ เพื่อที่ว่าเริ่มจากขั้นแรกไปก่อน โดยที่เราจะให้น้องฝึกตักจากจานที่มีขนมอีกด้านหนึ่งไปสู่อีกด้านหนึ่งนะครับ โดยที่พาน้องตักทีละเม็ดทีละเม็ดนะครับ จนกว่าจะเสร็จ โดยที่ช่วงแรกเราจะให้น้องทำและเราจะช่วยจับไปด้วย จนกว่าน้องจะทำได้ เมื่อน้องทำได้ เราก็ให้คำชื่นชมและช่วยให้กำลังใจเขา เช่น ดีมากเก่งมากนะครับผม ถ้าหากว่าช่วงแรกน้องยังทำไม่ค่อยได้ เราก็จะช่วยจับและพยุงมือไปด้วย จนกว่าน้องจะสามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะครับ ผ่านไปชิ้นแรก ชิ้นต่อไปนะครับผม เป็นช้อนกับส้อม ซึ่งวันนี้ เราเราก็ทำเหมือนล่อแป้งนะครับ ก็คือ จับช่วยช่วยน้องก่อน โดยมือขวา มือซ้าย จับช้อนกับส้อมพร้อมกัน โดยที่ให้น้องหัดทำก่อน ถ้าน้องยังทำไม่ได้เราค่อยพยุงมือ และช่วยจับช้อนและส้อมไปพร้อมๆกัน โดยที่เราก็เอาขนมเหมือนเดิมนะครับ อาจจะเป็นขนมที่น้องชอบ หรือว่าหาได้ในแต่ละวันที่คุณแม่ผู้ปกครองเตรียมไว้ที่บ้านสำหรับตัวผม ผมใช้ช็อกโกแลตนะครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่หาง่ายแล้วก็น้องๆหลายคนชื่นชอบ เราก็เหมือนทำเหมือนเดิม พาน้องจับช้อนขึ้นมาเพื่อตักมาอีกด้านหนึ่ง ตักมาอีกด้านหนึ่งนะครับ จนขนมอีกด้านหนึ่งหมด ซึ่งเราจะใช้ขนมประมาณ สิบ เม็ดหรือ ยี่สิบ เม็ดก็ได้ แล้วแต่ความถนัดและความสามารถของตัวน้อง ซึ่งเราก็ประเมินเอาโดยที่ว่าน้องจะทำได้ทำมากทำน้อย เราก็กะเกณฑ์ตัวขนมเอานะครับผม ซึ่งเมื่อน้องทำได้และทำเสร็จ เราก็ให้กำลังใจเขา หรือให้น้องเขากินขนมที่ตักเนี่ยจริงๆเลยนะครับ หลังจากที่น้องทำเสร็จและทำได้ โดยที่ถือว่าเป็นการชื่นชมและให้เป็นกำลังใจนะครับผม